เพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ เพื่อนๆที่รักนักสะสม เหรียญเก่าแบงก์เก่ารวมทั้งเพื่อนๆนักสะสมมือใหม่นะครับ ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่องครูโด่ง Coin อีกครั้ง สวัสดี FC สวัสดีคุณลุงคุณป้า ในปีใหม่นะครับปีพุทธศักราช 2569 เป็นยังไงกันบ้างครับ ช่วงปีใหม่มีใครไปเที่ยวไหนบ้าง ก็ไปเที่ยวแล้วกลับมาก็ขอให้มี กำลังกายพลังกายพลังใจในการทำงานนะครับ ใกล้โบนัสออกหรือบางคนโบนัสออกก็ขอให้ได้ โบนัสกันเยอะๆเนาะโอเค ในคลิปนี้ EP นี้ครูโด่งจะมาพูดถึง เหรียญอีกหนึ่งเหรียญนะครับที่ใช้คำว่า พ่อค้านักสะสม ต่างตามหานะครับสำหรับเหรียญนี้พศนี้แล้วก็เล่นกันสูงนะครับ ครูโด่งมองว่าตอนนี้น่าจะเกิน 20,000 บาทไปแล้วสำหรับเหรียญนี้นะครับน่าจะเกิน 20,000 บาทไปแล้วเดี๋ยวลองเข้ามาดู นี่ครับผม เหรียญที่ครูโด่งมาพูดถึงวันนี้นะครับเป็นเหรียญ กาญจนาใครเห็นก็อาจจะเห็นปุ๊บรู้ปั๊บเลยอ๋อเหรียญพระพักตร์ตรงแบบนี้เป็นเหรียญกาญจนาภิเษก นี่ครับผมด้านหน้าก็จะเป็น ในหลวงรัชกาลที่ 9 พระพักตร์ตรงนะครับกาญจนาภิเษกส่วนด้านหลังก็จะเป็นเหรียญ50 สตังค์ เหรียญ50 สตังค์กาญจนาภิเษก เห็นไหมครับนี่ก็ตรงกลางก็จะเป็นตาสัญลักษณ์ฉลองสิริราชสมบัติกาญจนาภิเษกครบ50 ปีนะครับ เหรียญนี้ ครูโด่งบอกนะครับมีอยู่ เอาแบบที่ครูโด่งประกาศรับซื้อก่อนนะอันดับแรกก่อนนะ เหรียญที่ครูโด่งอยากได้ แล้วถ้าเกิดใครมีก็สามารถติดต่อมาที่ดูข้อมูลด้านล่างนะครับโด่ง SC2375 ซึ่งเป็น Line ID หรือว่ามาที่ Facebook Fanpage ครูโด่ง Coin มี QR Code ทิ้งเอาไว้ให้สำหรับใครมีเหรียญ50 สตางค์กาญจนาภิเษก เหรียญ50 สตางค์กาญจนาภิเษกมาดูการออกแบบดีไซน์หรือว่าเป็นเหรียญปกติก่อนนะครับ การออกแบบดีไซน์ นี่ครับผมด้าน หลังก็เป็นแบบนี้ด้านขอบก็จะเป็นเฟืองจักรโดยรอบเหรียญนะครับ นี่เป็นเฟืองจักรโดยรอบเหรียญนะ แล้วก็ด้านหน้าก็จะเป็นในหลวงรัชกาลที่ 9 นี่ การออกแบบดีไซน์ก็คือด้านหัวด้านก้อย หันไปทิศทางเดียวกัน ด้านหัวด้านก้อยนะครับหันไปทิศทางเดียวกันถ้าแบบนี้ถือว่าเป็นเหรียญปกติถามว่ามีราคาไหมก็มีอยู่นะครับราคาไม่เกิน1 บาทนะครับแต่ถามว่าครูโด่งซื้อไหมคงไม่ซื้อแล้วครับเพราะว่าของครูโด่งมีหลักร้อยเหรียญเหรียญ UNC ครูโด่งก็มี นี่ครับผมเหรียญกาญจนาภิเษกทีนี้ ใครมีเหรียญพระเศียรกลับหรือว่าพระเศียรสลับที่เป็นเหรียญ50 สตางค์กาญจนาภิเษก 1,000 บาทสำหรับครูโด่งนี่ได้แน่นอน 1,000 บาทนะครับ ครูโด่งซื้อแน่นอนสำหรับเหรียญพระเศียรกลับหรือว่าพระเศียรสลับแต่ถ้าเหรียญสวยๆอาจจะกระโดดขึ้นไปถึง 1,500 บาท จับเหรียญแบบนี้ถ้าเป็นพระเศียรกลับนะครับแต่ออกแบบดีไซน์มาปกติแบบนี้ยังไม่รับซื้อนะ โอเคไหมเนี่ยขอให้เป็นพระเศียรกลับหรือพระเศียรสลับถามว่าพระเศียรขวางซื้ออยู่ไหมก็ซื้ออยู่นะครับหลักร้อยเท่านั้นเอง200-300 บาท แต่ถ้าเป็นพระเศียรกลับ 100% หรือพระเศียรสลับ 100% ครูโด่งรับซื้อ โอเคไหมนี่ครับผมเหรียญแรกทีนี้ มาพูดถึงเหรียญที่ครูโด่งมองว่าถ้าใครเจอก็อาจจะเล่นกันหลักหมื่นบาทเกิน 20,000 บาท อย่างที่บอกนะครับร้านใหญ่ๆระดับประเทศประกาศรับซื้อ ไปแล้วและได้ไปแล้วด้านหน้าเป็นแบบนี้นะครับ ด้านหลังเป็นแบบนี้แต่เพื่อนๆพี่ๆน้องๆครับมีการค้นพบ ค้นเจอ เหรียญที่ด้านหลังเป็นแบบนี้แต่ว่าด้านหน้า เป็นแบบนี้ ด้านหน้าเป็นแบบนี้นะครับ ครูโด่งขออนุญาตนะครับนำสองเหรียญมาประกบกันเพื่อให้เพื่อนๆพี่ๆน้องได้เห็นภาพอย่างชัดเจน นี่ครับผม ภายในปี 2539 นะครับมีการผลิตเหรียญออกมามีอยู่2แบบก็คือแบบที่1ที่เป็นแบบ นี่ครับผมกาญจนาภิเษก แบบที่2จะเป็นแบบหมุนเวียน ก็คือเป็นเหรียญหมุนเวียนโดยทั่วไปนี่แหละครับที่เรานำมาซื้อข้าวซื้อของใช้จ่ายกัน ทีนี้ มีการค้นพบค้นเจอเหรียญที่ด้านก้อยเป็นกาญจนาภิเษกแต่ด้านหัวเป็นเหรียญหมุนเวียนแบบนี้ นี่ครับผม แล้วร้านใหญ่ๆระดับประเทศประกาศรับซื้อแล้วเขาได้ไปแล้วนะ เหรียญแบบนี้เล่นกันหลักหมื่นบาท เหรียญแบบนี้เราเรียกกันว่าเอาเป็นว่าใครตั้งก็ไม่รู้ น่าจะเป็นร้านใหญ่ๆแหละเขาประกาศรับซื้อเหรียญลูกผสม ต้องใช้คำว่าเหรียญลูกผสมสิ ก็คือด้านหัวเป็นแบบนี้นะครับ แล้วด้านก้อยเป็นแบบนี้ นี่เหรียญแบบนี้ เขาเรียกกันว่าเหรียญลูกผสมเนาะก็แล้วแต่เขาจะเรียกอ่ะก็เอาให้รู้กันเป็นแบบนี้ เหรียญแบบนี้คาดว่าน่าจะเกิดจากข้อที่หนึ่งเหรียญนี้น่าจะเกิดจากการใส่บล็อกผิด เพราะว่าผลิตในปีเดียวกันพ.ศ.เดียวกัน ไม่แน่ใจว่าเครื่องอยู่ใกล้ๆกันหรือเปล่าก็มีโอกาสที่จะใส่บล็อกแม่พิมพ์ผิด อาจจะเป็นว่านำบล็อกกาญจนามาใส่ในบล็อกหมุนเวียน หรือนำบล็อกหมุนเวียนมาใส่ในบล็อกกาญจนาก็ได้ หรืออาจจะเป็นการทดลองบล็อกก็ได้ แต่มีการค้นพบค้นเจอเหรียญที่เป็นด้านหลังเป็นกาญจนาด้านหน้าเป็นเหรียญหมุนเวียน เหรียญแบบนี้ ถามว่าครูโด่งอยากได้ไหมก็อยากได้ ถ้าเกิดใครมีเหรียญแบบนี้ก็ลองมาพูดมาคุยกันนะครับ แต่ว่าของครูโด่งนี่ถ้าไปซื้อเหรียญแบบนี้ครูโด่งก็อาจจะไม่ได้ซื้อเนาะแต่ว่าถ้าพระเศียรกับพระเศียรสลับครูโด่งซื้ออยู่ ก็สามารถเข้ามาพูดมาคุยกันได้นะครับ นี่ก็ลองลองดู ถ้าไม่แพงไม่แรงมากเราก็รับซื้อเอาไว้ ลองลองดูนะครับ คลิปนี้ EP นี้มีสั้นๆ แต่เพียงเท่านี้ เหรียญลูกผสม เหรียญกาญจนาภิเษกชนิดราคา 50 สตังค์แต่ด้านหัวกลับเป็นเหรียญหมุนเวียน เหรียญนี้ ใครที่เป็นพ่อค้านักสะสมใครๆก็อยากได้ หวังว่าเป็นประโยชน์ สวัสดี ขอบคุณครับ